ชอบทีมไหนเชียร์กันได้ผม
Why, thank you.
ไปนายไปด้วยเซากระตุกยับรัวๆใส่ฮะ แต่ด้านนี้ฟอร์จูเนตครับอัดอ้อมเข้ามายังไงต่อดีฮะใส่หนักที่อินซาเนียเรียบร้อยไปฮะ จะหนัก first blood ก่อนครับทางด้านของฝั่งทีมนิกมาฮะ ด้านฝั่งนี้อ้อมมาเก็บไปครับ Invisibility ส่วนด้านไอเมนก็จัดการผมนั่นใช้กาบแล้วฮะ ล้อมกรอบเข้ามาจะถึงหรือเปล่าซูดอินวิทมาอยู่นะแต่บอร์ดน่าจะมองเห็นบอกแล้วสแกนวงแดงขึ้นด้วยฮะจังหวะที่อ้อมเข้ามา คุกกี้ยัดลงไปใส่นั่นแอคครับผม ไล่กระตุกมาใส่ครับแบตเตอรี่ซอฟอีกุระได้เปิดมาจับล็อกเขากรอกเกมต่อทางด้านของไทกาครับจะรอดเปล่าไม่รอดฮะ เข้ามาโดนจับล็อกพอดีแล้วกระตุกแบตเตอรี่ซอฟครับ แล้วโฉบไปโฉบมาไม่ได้ฮะสกอร์เป็น3-1ครับ ติดตามรับชมรับเชียร์ได้กระตุกไปซอฟก็ยับต่อ ว่าลงไปทางด้านกอนราครับผมส่ง damage มาให้ครับทางด้านของฝั่งบ็อกซี่ตายสแกตเตอร์ดึงย้ำมาต่ออีกทีใช้กาครับผมโยกถอยก่อนหยอดไฟ10แล้วทาวเวอร์ยิงได้ GH ไฟทริกขึ้นมาต่อเรียบร้อยบอก GH ตายฮะ สกอร์เป็น4-2ครับ ล่างนี้ก็ตกไปครับแบตเลยซอครับ ฝั่งนี้ก็มาฮะ ดูของไอเป็นโคโนสเปียร์ข้อไปเลยครับตี ดับเบิลแท็กตีอีกสัก2ทีพยายามจะโยกอย่างเช่นสเลกลัวโดนสวนหรือเปล่าเขาเนี่ยเอ้าจะตายเองครับทางด้านของมิลโคครับเจอแบทเทิลฮังเกอร์อีกฮะ เอาละครับงานยาววันนี้แบทเทิลฮังเกอร์มันกัดกินใจนายแต่ว่ามีแน่นอนไฟลิไฟครับในการปั๊มนะครับผม เล่นกันสวัสดเสียวเลยครับไม่ปั๊มไฟลิไฟครับ มานั่นฟินิกครับจะอีคราสได้หรือไม่ฮะ บนนี้ก็ GS ก็ไล่ปวดหัวเจอครับ ดูสปีดมาผมนั่นของเกรฟชิลแล้วก็เจอทางด้านสมอนเจาะไปครับเรียบร้อยฮะไม่รอดสกอร์เป็น5-3ครับ ทันเดอร์กอดครับผมใส่เต็มครับดอกนี้ไอเมนครับจัดการแล้วใช้กาไม่ได้ฮะ ง้างดึงย้ำมาต่อ GH ผมไล่บีบกดดันแล้วใส่ด้านอินเนียกระตุกย้ำต่อที่ผมไปด้วยเซาใส่หนักแล้วอินเนียถอยออกไปฮะสกอร์เป็น7-3ครับแต่นี้ก็คือช่องหลักกับตรงช่องผมนี่ก็ตรงกันนะฮะ เกรฟชิลดึงไว้ยิงใส่ผม ทางด้านตัวของฝั่ง GH เรียบร้อยฮะ ช็อตอัดลงไปครับต่อทันเดอร์กอดครับผมเรียบร้อยฮะไทกาตายครับ เจอช็อต2ช็อต ulti นะ บุกมาเยอะต่อจับล็อกพาวเวอร์คอกไว้แล้วมอทำเมื่อกี้เสร็จอัดเข้าไปครับทางด้านตัวของฝั่งคอยฟ้าผมเรียบร้อยฮะ ไม่รอดผมใส่หนักไปที่ด้านของอิสเนียเคลือบครับแล้วก็ถอยไปฮะ ไล่ตามติดเข้ามาทันเดอร์กอดเปิดไปแล้วฮุกมาย้ำต่อครับอัดหนักไปที่ด้านออราเคิลหยอดไปครับมอทำเมื่อกี้เสร็จครับทางด้านของอิสเนียเรียบร้อยฮะยิงคว้าข้ามไปต่อที่คอยฟ้าผม คอยฟ้าถอยครับ จับล็อกพาวเวอร์คล็อกย้ำต่อสแคตเตอร์ปาดไปครับทางด้านนี้ยิงกดย้ำไปเรียบร้อยผมเจ้าหลงคอยป้าตายครับโคโนครับจับยัดลงไปต่อที่หน้าดงออราเคิลออราเคิลว่าไงโดนฟาดตายอีกหนึ่งฮะ เดี๋ยวสแนปไฟจะคอมโบครับผมด้วยมอเทมกิเซตครับนี่ฮะจับล็อกไปแล้วลอยมาตามนัดครับผม ธนกรย้ำกันต่อครับกันเวทแล้วมีทางด้านออราเคิลฟอร์สมิธให้บอลสวนไปที่หน้า GH ครับส่วนมิราเคิลจัดการฆ่าหน้าของใจกันด้านบนตายครับล่างนี้วาร์ปทันไหม วาร์ปไปได้ทันอยู่ครับผมส่วนทางฝั่งแอคก็มาครับคอแล้วก็สับแตกเลยฮะเรียบร้อย กดไปบอลจับล็อกทางด้านของ Power Clock ไว้ต่อที่ด้าน Oracle ตอนนี้ก็ ไม่มีเป็นทางด้านโอของฝั่งนะครับเคลือบแล้วครับแต่ Oracle ยังรอดเปล่าทางด้านมิราเคิลหัวตายไป GH โดนสับแตกไปหนึ่งลากูน่าเบชีส่วนด้านโอของฝั่งบ็อกซี่ฮะเข้ามาสโลคูดาวไว้ก่อนครับทางด้านของฝั่งมิกกี้ฮะ และนี่ก็ถอยไปโซนชันฉีดไปต่อคุกกี้ครับกระโดดอ้อมถอยกลับมาฮะ16-6 ครับ ยังอยู่ที่ 3K 4K โดยมา สำหรับทางด้านของฝั่ง ทีมนิกมาผมกระโดดไล่หัวยกต่อที่คอยว่าโคโนใส่เลือดกันแล้วเป็นติดลูกนกด้วยครับตอนนี้เบอร์เซิร์กตีเข้าไปเวฟดอกก็สแลปมาทำดาเมจช่วยครับผมเมกาคิวนั่นมิราเคิลฮะ ขึ้นมาครับผมและมิราเคิลอยู่ใกล้อย่างนี้ ยึกยักกันอยู่เบอร์เซิร์กคอครับไดเข้าไปหาด้านลีน่าลีน่าตายครับผมและนี่บัสสวนมาต่อแล้วช็อตใหญ่อัดเข้าไปมีตัวของมิกกี้ตายผมเลยฮุกมาน็อกแบกไปก่อนครับ GH ขั้นไปด้วยซูเปอร์โนวามอทางพิเศษมาย้ำต่ออีกทีทางด้านตัวแอคตายนี้ลุกตีไข่ไปไข่ระเบิดครับผมเผาเลือดไปใส่ได้โดนสแนปไฟสแนปไฟยิงไปก่อนตายแล้วไทกาก็เป็นศพที่สี่หรือเปล่าไม่รอดผมเมกาคิวนั่นวีฮาฮะ เนจิตอยู่ที่มิราเคิลฮุกมาเซนคอยฟ้าครับ แบทเทิลเกอร์ดึงไปก่อนไรไซอาเรทางฝั่งคอยฟ้าบอกเจอริวเชเดอร์จอกกรอบไปแล้วบอสวิทเครื่องไว้ก่อนอีกทีฮะ ยังไงครับลากูน่าเบชีดอินคริสเมนมาย้ำต่อทำเลชั่นโดนช็อตต่อเนื่องครับคอยฟ้าตายเถอะอย่างนี้หวดเทิร์นออนเข้าต่อด้วยครับ ไล่จับตายย้ำๆซ้ำๆฮะ ขึ้นมาก็ไมคอน เวฟใส่คอยฟ้าก่อนสเลจีครับ เดินชนครับผมเปิดกันเวทมีรองเท้าคาเดนอ้าวฮุกไม่โดนครับเจียนแต่โคโนครอบเต็มเซเดนฟินิกคนเดียวเท่านั้นครับเวฟฟอร์มเข้าโดนโอเบอร์เซนเตอร์คอผมโดนสองสับแตกไปหนึ่งทางฝั่งอาร์เอ็นพยายามจะหนีครับหนีทนหรือเปล่าก๊อปปี้อาร์เอ็นมาบอกจัดการคืนครับเซนเดอร์โอมิกกี้แยกล่างมาก่อนมิลเคิลตีโดนตัวจริงครับบอสวิทกับเครื่องไว้ครับมิลเคิลหวดย้ำต่อโดนวัสเซลไปกระโดดมาเบอร์เซิร์กตีกวาดกวาดเยี่ยมต่อเนื่องยังไม่มีใครตายส่วนมิกกี้รอดมามิกกี้รอดไปได้ผมเปิดมาซูเปอร์โนวาขั้นเอาไว้ระเบิดอัดใส่ด้านของมิลเคิลมิลเคิลกระโดดไปในเสี้ยววินาทีจริงๆฮะตอนนี้ช็อตอัดเดนบ็อกซี่บ็อกซี่โดดบิงไม่ได้ผมโดนหัวสตันย้ำต่อครับผม มอนสเตอร์คิวได้มิลเคิลอีกครั้งได้ถอยออกไปไทกะ แล้วทีนี้รีโหลดมารีเฟสเปิดพาวเวอร์คอกน็อกแบกกันไว้ใส่หนักที่นั่นอิสเนียกอดไลท์ดับเบิลคิวได้มิราเคิลฮะ ถอยออกครับผมทางฝั่งมิราเคิล กี่ผม เซอร์เกอร์คอเปิดไปจังหวะนี้ครับผมคอไป3เบสเมล3ครับทันเดอร์กอตไปก่อนตายผมแล้วฮุกมาครับสเปซ2แล้วฮุกย้ำต่อยแล้วรอบบอลทำเมื่อกี้เสร็จสวนเหมือนกันครับสวยนี่สวยฮะ บ็อกซี่ไทกาตายสวนได้ของนิกมาเสวีฮาหยอดบอลซัมเมอร์ไปที่ได้ตัวของคอยว่าหวดครับย้ำต่อที่ซามใส่มิลเคิลมิลเคิลครับรอเชือดเนบๆไลไซเรเปิดตั้งกันไว้ผมไม่รอดเหมือนกันไหลไปตามที่ด้านของอิสเนียอิสเนียเจอริวเชเดอร์พยายามวางต้นไม้กักไว้แต่ก็ไม่รอดที่มันคิวได้มิราเคิลฮะ แตก4ครับทีม Liquid ครับ คอได้3เนี่ย damage ปิดไม่ลงครับนิดเดียวเท่านั้นนะ ทีมนี้มาเอ้าโอ้เปิดซึกเกอร์คอมาแต่ว่าวิ่งอยู่ไกลจัดครับผมหัวนั้นแอคตายอย่างว่องฮะแอคมีซึกเกอร์ครับอีกร้านได้ถอยไปแล้วก็โคโนยัดก็ต่อไปโดนทั้ง2 support ครับตอนนี้กระโดดฟาดเน้นๆครับเรียบร้อยผม ไม่รอด double kill ได้มีราเคิลครับแล้วตอนนี้บอมฟี่เก็บแนวหลังหรือเปล่าเอ่ยนิบบัตครับที่ก๊อปปี้มาไหวหรือเปล่าครับมิกกี้เปิดซื้อคอดึงไว้ใส่ไอเบนกระโดดมาติดรั้วของทางด้านของเวิร์ครับเวฟฟอร์มผ่านมาใส่ด้านมิลเคิลมิลเคิลยังมีทางด้านสตาร์ดิกอยู่ครับตีใส่บ็อกซี่เปิดเบนเมลไว้ไม่สนใจตีสู้ย้ำต่อตีสู้ต่อเปิดซื้อคอดึงย้ำต่ออีกทีบ็อกซี่ได้แบ็กไปครับส่วนทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับมิกกี้เจอไลท์ไซอาเรครับจากไมโครโทครับสตันรัวแบบไม่หยุดยั้งฮะและอดับทีมไซบอลซันลงไว้ก่อนที่มิลเคิลกระโดดเข้ามาเลือกฆ่าใครดีตีใส่ด้านมิกกี้ไล่ใส่เลยหยุดไว้แล้วกดรองเท้าการเดียนอิวครับผมไมคอนโทรไล่ตามต่อที่ด้านคอยคว้าคอยคว้าครับผมโดนจับล็อกผมคว้าไว้ก็ไม่รอดผมอิสเนียลงมาไม่ทันเจอฮุกเข้าไปแล้วก็โดนหวดตายเรียบร้อยบนทีมไว้ครับ double kill ได้มิราเคิล
Dire might have
เอ็นกลาง Gaming เลยหรือเปล่าครับไม่มีเครื่องบ้านฮะ โดนย้อนมาก่อนตีบาแรงและโถมครีมเข้าไปครับ
Has fallen.
ค่อยๆค่อยๆงัดลงต่อซื้อเกิดได้ครับคอยว่าแล้วมิกกี้กล่าว GG ครับเกมแรกเป็นของทีมนิกมาได้ไป
Player disconnected.
มาเดือดครับผมเฟเลสวอยของพวกเขาฮะ เป็นอะไรที่แบบ ไม่แพ้ก็ชนะ <laughs> มีอยู่แค่นี้จริงครับ แพ้ก็แพ้แบบ นะชนะก็ชนะแบบเดือดนะ37-14ครับ31 นาทีฮะ มาดูฮีโร่กันก่อนแล้วกันเนาะ คือตัวของหน้าทีม Liquid เนี่ยก็ เน้นแบบทางด้านวิเศษเนี่ยไล่ตี tower นะแบบหนักๆ combo แอคกับทางด้านฟินิกนี่มัน ไม่ได้ผลไม่ได้ effective เท่าทางด้านมาเนาะ แต่จะเลือกมาก็แปลกๆนิดนึง ฝั่งตรงข้ามมี Snapfire Zeus นะ Clockwork ไล่ได้เต็มที่ ในช่วงต้นเกมนิกมา damage พอเพราะว่ามีซูสนี่ค่อนข้างรวยนะฮะ ฉีดปิดได้ครับผม แล้วก็มี Clockwork ล็อกให้ทางด้าน Snapfire เนี่ย เป็นตัวทำ damage นะฮะ ต้องบอกเลยว่า sup 5 Snapfire เป็นตัวทำ damage เพราะว่า ulti มันแรงนะ